นวกภิกษุพรรษกาล 2566 พระปณต อดิศักดิ์พาณิชกิจ ฉายาเขมกิจฺโจ เลขที่ 14 คณะกุฏิ สำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหาร เรียงความแก้กระทู้ธรรม ครั้งที่ 2 อคฺคสฺส ทาตา ลภเต ปุนคฺคํ ผู้ให้สิ่งที่เลิศย่อมได้สิ่งที่เลิศอีก ณ บัดนี้จักได้อธิบายขยายเนื้อความแห่งสุภาษิตที่ยกขึ้นไว้ณเบื้องต้น เพื่อเป็นแนวทางแห่งการศึกษาและประพฤติปฏิบัติสำหรับผู้สนใจในศาสนธรรมเป็นลำดับสืบไป ดำเนินความว่า คำว่าทานหรือการให้นั้นหมายถึงการสละทรัพย์สิ่งของของตนให้แก่ผู้อื่น พิจารณาตามหลักบุญกิริยาวัตถุ3ที่ประกอบด้วย 1. ทานามัย 2. ศีลมัย และ 3. ภาวนามัยแล้วเห็นว่าทานเป็นที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญประการหนึ่ง และทานสามารถแบ่งตามสิ่งของที่จะให้ได้2ประเภท ได้แก่ ประเภทที่ 1 อามิสทาน หมายถึงการให้วัตถุสิ่งของ ซึ่งแบ่งย่อยตามผู้ให้ได้3ลักษณะกล่าวคือ 1. ผู้ให้ให้ของที่ด้อยกว่าของที่ตนบริโภคใช้สอย 2. ผู้ให้ให้ของที่เสมอกันกับที่ตนบริโภคใช้สอย และ 3. ผู้ให้ให้ของที่ดีประณีตกว่าของที่ตนบริโภคใช้สอย แต่หากแบ่งย่อยตามเจตนาของผู้ให้มี2ลักษณะได้แก่ 1. ทานที่ให้เฉพาะเจาะจงผู้ใดผู้หนึ่ง และ 2. ทานที่ให้แก่หมู่คณะไม่เฉพาะเจาะจงผู้ใดผู้หนึ่ง ประเภทที่ 2 ธรรมทาน หมายถึงการให้ธรรมะเป็นทาน แบ่งออกได้เป็น2ลักษณะ กล่าวคือ 1. วิทยาทาน คือการให้ความรู้ทางโลกและทางธรรม และ 2. อภัยทาน คือไม่ถือโทษโกรธในการล่วงเกินของผู้อื่น ไม่ผูกเวรกับผู้ใด นอกจากนี้ องค์การให้ที่จะทำให้ทานเกิดอานิสงส์มากนั้น ผู้ให้จะต้องทำครบองค์3ได้แก่ 1. วัตถุบริสุทธิ์ หมายถึง สิ่งของที่จะบริจาคทานต้องได้มาโดยสุจริต 2. เจตนาบริสุทธิ์ หมายถึง เจตนาของผู้ให้จะต้องให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจทั้ง3การ กล่าวคือ 1. ก่อนให้ดีใจยินดี 2. ขณะกำลังให้มีจิตเลื่อมใส 3. หลังจากให้แล้วมีจิตเบิกบาน และ 3. บุคคลบริสุทธิ์ หมายถึง ผู้ให้และผู้รับต้องเป็นผู้ที่บริสุทธิ์ กล่าวคือ ผู้ให้ต้องเป็นผู้มีศีลธรรม และผู้รับต้องมีศีลาจารวัตรงดงาม มีคุณธรรมสูง ส่วนคำว่าผู้ให้หมายถึงผู้ที่มีจิตเสียสละ ยอมสละให้ปันสิ่งของของตนเองให้แก่ผู้อื่นด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ และคำว่าสิ่งที่เลิศหมายถึงสิ่งที่ดีที่สุดโดยสภาวะของสิ่งนั้นๆ ดังนั้นทานหรือการให้ถือว่าเป็นสิ่งทำได้ยาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ใดถูกความตระหนี่ครอบงำจนถึงขนาดไม่สงเคราะห์อุปถัมภ์ผู้อื่นเสียเลย ธรรมดาย่อมมีจิตเศร้าหมองและเป็นทุกข์ จำเป็นต้องกำจัดความตระหนี่ออกจากจิตโดยอาศัยเครื่องช่วยคือทานหรือการให้ ที่เมื่อกระทำแล้วจะทำให้จิตเกิดความผ่องใสและเป็นสุข แต่สุขที่ผู้ให้จะได้รับจะมีผลน่าพอใจเพียงใด จะมีผลเลิศเพียงใด ขึ้นอยู่กับว่าผู้ให้ให้สิ่งที่เลิศมากน้อยเพียงใด ถ้าผู้ให้ไม่ให้สิ่งที่เลิศ เช่น ให้สิ่งของไม่ประณีตเวลาที่ทานนั้นให้ผล ก็ย่อมให้ผลที่ไม่น่าพอใจ ไม่ให้ผลที่เลิศ แต่หากผู้ให้ให้สิ่งที่เลิศ เช่นให้สิ่งของประณีต เวลาที่ทานนั้นให้ผล ก็ย่อมให้ผลที่น่าพอใจ ให้ผลที่เลิศ นับได้ว่าทานหรือการให้เป็นการกระทำความดี เป็นการสั่งสมบุญวิธีหนึ่ง และบุญที่สั่งสมไว้จะนำมาซึ่งความสุขแก่ผู้ให้ในภพชาตินี้หรือภพชาติต่อๆไป นี้สมดังพุทธสุภาษิตที่มาในขุททกนิกายคาถาธรรมบทว่า สุโคปุญญสะอุจโย ความสั่งสมขึ้นซึ่งบุญนำสุขมาให้ ดำเนินความว่าคำว่าบุญ แปลว่า เครื่องชำระสันดาน บุญเป็นชื่อของเหตุ คือข้อปฏิบัติอันบุคคลจะต้องบำเพ็ญ ก็มี เป็นชื่อของผลคือความสุขอันเกิดแต่บุญอย่างอื่น เช่น มียศ มีทรัพย์ เป็นต้น ก็มี ซึ่งบุญในสุภาษิตข้างต้นนี้ หมายความถึง บุญเป็นชื่อของเหตุ อันต่างกันโดยเป็นข้อปฏิบัติหย่อนยิ่งกว่ากัน อาทิ หลักบุญกิริยาวัตถุ3ดังได้กล่าวมาแล้วข้างต้น และคำว่าความสั่งสมขึ้นซึ่งบุญเป็นเหตุ ส่วนคำว่านำสุขมาให้เป็นผล ความสั่งสมขึ้นซึ่งบุญได้แก่ กุศลธรรมที่ทำคราวละมากบ้างน้อยบ้าง ประเภทเดียวกันบ้าง ต่างประเภทกันบ้าง ความสั่งสมบุญลักษณะนี้อาจเป็นเหตุนำความสุขใหญ่มาให้ในเบื้องหน้าได้ ดังพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่า แม้หม้อน้ำยังเต็มด้วยหยาดน้ำที่ตกลงมาทีละหยาดทีละหยาดได้ฉันใด ทีละชนสั่งสมบุญแม้ทีละน้อยทีละน้อย ย่อมเต็มด้วยบุญได้ฉันนั้น ดังนั้นบุคคลจึงควรกระทำความดีทั้งกาย วาจาและใจ อันเป็นการสร้างกุศล เป็นการบำเพ็ญบุญเพื่อสั่งสมไว้อยู่เป็นนิจ ให้จิตเปี่ยมไปด้วยบุญ ยามใดที่ได้ระลึกถึงกุศลกรรม ระลึกถึงบุญของตนเองแล้ว ก็จะเกิดความอิ่มเอมใจ ตลอดจนทำให้ผู้นั้นประสบแต่ความสุขในภพชาตินี้หรือภพชาติต่อๆไป สรุปความว่าการกระทำความดีทั้งทางกาย วาจา และใจ การกระทำแต่กุศลกรรม การบำเพ็ญบุญสั่งสมบุญไว้อยู่เป็นนิจ ย่อมนำพาความสุขมาให้ในภพชาตินี้หรือภพชาติต่อๆไป ดังพระพุทธเจ้าทรงตรัสไว้ว่าบุคคลหว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้น ซึ่งในทางพระพุทธศาสนา ทานหรือการให้นับว่าเป็นบุญกิริยาวัตถุ คือเป็นที่ตั้งแห่งการบำเพ็ญบุญประการหนึ่ง เมื่อคิดจะให้ก็พึงให้สิ่งที่ดีที่สุด ให้สิ่งที่เลิศที่สุด กล่าวคือจะให้สิ่งใดก็ให้สิ่งที่ดีที่สุดโดยสภาวะของสิ่งนั้น การให้นั้นจึงจะเป็นการให้ที่เลิศ และย่อมทำให้ผู้ให้ได้รับสิ่งที่เลิศอีก สมดังสุภาษิตที่ยกขึ้นไว้ณเบื้องต้นว่า อคฺคสฺส ทาตา ลภเต ปุนคฺคํ ผู้ให้สิ่งที่เลิศย่อมได้สิ่งที่เลิศอีก มีอรรถาธิบายดังได้พรรณนามาด้วยประการฉะนี้